สวัสดีค่ะพี่น้อง คลิปนี้สิพาพี่น้องมาเฮ็ดภารกิจดักแมงค่ะ เสียบไฟค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ กลางเวทีแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ไฟเฮาก็สิมีสองหลอด หลอดเทิงกับหลอดใต้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ข้างล่างเฮาก็สิใส่พลาสติกเนาะค่ะ หาเที่ยแมงมันบินมามันก็สิตำพลาสติกจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ตกลงใส่กับกะละมังเนาะค่ะ เฮาก็สิเปิดเครื่องไฟให้มันเต้นจักหน่อยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ นี่ เสียงเครื่องก็จะดังแหน่เนาะค่ะ เสียง อ่า แมงจีซอนค่ะพี่น้องค่ะ ไต่ไปสักพักนี่ค่ะ แมงต่างต่างนานาก็มาโฮมกันอยู่หม้องเดียวค่ะพี่น้องค่ะ กะละมังเต้นซวดซวดเช้ามาก็สิเป็นแบบนี้ค่ะ ตื่นเช้าเช้าแหน่จักหน่อย ตื่นสายไก่สิมากินเบิดค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะผลงานคืนนี้ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ แมงรวมต่างๆนานาก็มาโฮมกันอยู่กะละมังหม้องเดียวค่ะพี่น้อง เราก็สิมาคัดแยกออกต่างหากเนาะค่ะ เป็นแมงบ่แม่นแมงรวมเนาะค่ะ แมงไผแมงมัน <laughs> บ่ว่าสิเป็นแมงจีซอน แมงจีเต่าเนาะค่ะ จิ้งหรีดไปจั่งซี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่เห็นบ่ สาวเอตักมาให้พี่น้องเบิ่งก็สิได้ประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ เป็นแมงรวมเนาะค่ะ จิ้งหรีด จีซอน จีเต่าค่ะพี่น้อง หลายหลายต่างต่างนานาเนาะค่ะ แมงดาจั่งซี้ก็มีค่ะพี่น้อง เราก็สิตักเอาแต่แมงเนาะค่ะ แมงหมู่ตัวใหญ่ใหญ่มันอยู่ติดตะแกรงขึ้นมา มาเทใส่กะละมัง แบบนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งเนาะค่ะ นี่ได้ประมาณนี้เนาะค่ะ แมงต่างต่างนานา แมงรวมค่ะพี่น้อง ตักก็สิเขย่าเขย่าแหน่เด้อค่ะ สั่นสั่นสั่นเอาแมงหมู่น้อยน้อยหมู่ขิวขิวออก เราก็สิได้แต่จิ้งหรีดกับแมงจีซอนขึ้นมาเนาะค่ะ แมงจีเต่าแหน่ อิหยังแหน่จั่งซี้เนาะค่ะ ค่อยจะมาหมู่ตัวใหญ่ใหญ่สิ่งไหนที่เรากินบ่ได้เราก็ค่อยสิมาคัดออกทีหลัง มาล้างมาเลือกเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เลือกแล้วก็แยกไว้ไผไว้มันเนาะค่ะ เพราะว่าขายราคาบ่คือกันเนาะค่ะพี่น้อง แรกแรกเราก็สิกินหลายแหน่ กินไปกินมาเบื่อก็สิเอาออกขายนี่ค่ะ ห่อนห่อนห่อนออก แมงจีคามก็มีค่ะพี่น้อง จีคามก็มีเนาะค่ะ หลายหลาย หลายแมงหลายรวมค่ะ มาเทไว้จั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ พอเทแล้วเราก็สิเอาน้ำเอาหยังขึ้นมาล้าง เลือกเอาทีละตัวสองตัวนี่ล่ะค่ะ จนว่าแล้วเนาะค่ะ หลายหลายแบบนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่สาวเอเอามาอวดมาอ้างมาโชว์เด้อค่ะพี่น้องว่าเจ้าของได้เนาะค่ะ ผลงานเนาะค่ะ นี่ฤดูกาลแรกเนาะค่ะ แรกแรกของปีเนาะค่ะ เราก็สิไต่ประมาณนี้ล่ะค่ะ ช่วงเกี่ยวข้าวเนาะค่ะ หลังฝนเบิดก็สิไต่ได้ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง แมงจีซอนทอดก็แซ่บเด้อค่ะ ทอดแล้วเอาไปลาบก็แซ่บ คั่วก็แซ่บค่ะ แมงจีเต่าก็ป่นค่ะ
นี่ค่ะ พี่น้องค่ะแล้วแล้วค่ะ ผลงานมื้อคืนนี้ค่ะเฮาก็สิได้นี่ล่ะค่ะ สิ่งที่ได้เนาะค่ะเฮาไต่มื้อคืนยามมื้อเช้ามาเฮาก็มาเก็บเอานี่ล่ะค่ะ พี่น้องค่ะ แมงจีเต่าค่ะ แมงตับเต่าเนาะค่ะ พี่น้อง อันนี้อันนี้เป็นแมงกีซ้อนค่ะ กีซ้อนหลายๆค่ะมีแต่ตัวแม่ไข่ค่ะ พี่น้องคะนี่ตัวนี้ แม่ไข่นี่ก็ไข่เห็นบ่ท้องขาวเฮ้ยมันๆเด้ค่ะ พี่น้องค่ะ อันนี้อันนี้กิรีดค่ะกีฟางแยกออกต่างหากเนาะค่ะ พี่น้องค่ะนี่แหละค่ะบ้านเฮาพอได้อยู่ได้กินนะคะพี่น้องค่ะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะคะ ติดตามเป็นกำลังใจให้สาวเอเด้อค่ะ พี่น้องค่ะสิได้คลิปเฮ็ดคลิปมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเรื่อยๆค่ะ พี่น้อง ค่ะเอาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามเป็นกำลังใจให้สาวเอเนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ